สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 82 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 ครับ ตอนนี้คือตอนความน่าประหลาดของการพูดถึงฮิตเลอร์ในประเทศไทยนะครับ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พนเศรษฐพงศ์เช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิถีที่แตกต่างในการพูดถึงฮิตเลอร์ซะหน่อยนะครับ เปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับประเทศทางตะวันตกนะครับ แล้วก็จะมีพูดถึงญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ คือเราก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยคือผู้นำของพรรคนาซีนะครับ แล้วก็เป็นต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่2 ซึ่งสร้างความย่อยยับนะครับทั่วทั้งทวีปยุโรปแล้วก็เอเชียแปซิฟิก สุดท้ายทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 70-80 ล้านคน แล้วก็ยังมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอยู่ในส่วนนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าการพูดคุยเกี่ยวกับฮิตเลอร์เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่ไม่มีใครยินดีอยากให้พูดถึง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับในประเทศทางตะวันตกเนี่ย อย่างผมเองเนี่ยเคยติดตามช่องเกมช่องหนึ่งนะครับที่มีการรวบรวมนัก cast เกมหลายๆคนมาทำวิดีโอด้วยกัน อันนี้เป็นช่องจากทางสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยผมดูวิดีโอของนัก cast เกมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปอ่านหนังสือเรื่อง Mein Kampf มานะครับซึ่งเป็น หนังสืออัตชีวประวัติของฮิตเลอร์นะครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่านเจออะไรมา อ่านแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับที่อาจจะหนักก็คือว่ามีการพูดถึงหน่อยๆด้วยว่า เขาอ่านหลายๆเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะ ผลลัพธ์ก็คือ เขาโดนแบนทันทีนะครับ ไม่นานนะครับวิดีโอนั้นนะก็ถูกลบทิ้งนะครับแล้วก็ ผมไม่เคยเห็นเขาในช่องนั้นหรือช่องอื่นๆของเกมนี้อีกเลยนะครับเรียกได้ว่าหายไปจากวงการนะ การพูดถึงฮิตเลอร์เนี่ยมันมีผลหนักถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ความต่างที่น่าประหลาดใจเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยนะคนไทยโดยทั่วไปแทบไม่มีใครแคร์เรื่องนี้เลยนะ เมืองไทยเนี่ยมีเสื้อรูปฮิตเลอร์ขาย มีมิวสิกวิดีโอที่นักร้องหรือนักเต้นแต่งตัวเป็นฮิตเลอร์นะครับ มีการวาดรูปฮิตเลอร์ตามฝาผนังแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัย คือผมเองก็พอเห็นว่าคนไทยมองเรื่องนี้เป็นมุกตลกนะครับคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นการเอาฮิตเลอร์มาล้อเลียนแบบขำๆไม่ได้เอามาเชิดชูเป็นศาสดาอะไรในทำนองของลัทธินีโอนาซีอะไรในแบบนั้น ก็แล้วฮิตเลอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้สร้างผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยสักเท่าไหร่คนก็เลยไม่ได้คิดมากนะครับ แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับหนักที่สุดก็คือ ช่วงที่คสช.มีการสร้างวิดีโอค่านิยม12ประการออกมานะครับแล้วในวิดีโอเนี่ยมีฉากหนึ่งที่ เป็นเด็กกำลังวาดรูปฮิตเลอร์พร้อมสวัสดิกะเป็นฉากหลังนะ ซึ่งก็ทำให้สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลในประเทศไทยต้องออกแถลงการว่าผิดหวังกับเรื่องนี้มากนะครับ ซึ่งก็น่าเขกกะโหลกจริงๆนะครับเพราะว่าคนทั่วไปทำเล่นเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่วิดีโอที่ผลิตโดยหน่วยงานระดับประเทศกลับทำออกมาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบเนี้ยก็ไม่ไหวนะ ปัจจุบันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าการพูดถึงฮิตเลอร์ในประเทศไทยจะน้อยลงแล้วนะครับ อาจจะปนๆกันระหว่างการที่ผู้คนรับข่าวสารจากต่างชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็จากการที่หน่วยงานต่างชาติเนี่ย ต่อว่าเรื่องนี้มากขึ้นก็เลยทำให้ ตัวทั้งคนไทยและรัฐบาลไทยเองก็รู้ตัวมากขึ้นนะครับ คราวนี้อีกประเทศหนึ่งที่ไม่ค่อยมีปัญหาในการพูดถึงฮิตเลอร์เนี่ยก็คือญี่ปุ่นนะ ซึ่งในบางแง่เนี่ยก็พอเข้าใจได้เพราะว่าญี่ปุ่นกับเยอรมนีเนี่ยเป็นพันธมิตรกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แม้กระทั่งเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ยังเห็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่นำรูปทหารนาซีใส่ชุดแบบฮิตเลอร์เนี่ยขึ้นปกหราเลยนะครับ แน่นอนว่าการ์ตูนแบบนี้นำไปขายที่ประเทศตะวันตกไม่ได้แง่ๆนะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าผมเห็นการ์ตูนเรื่องนี้ในฉบับแปลไทยขายในประเทศไทยนะ คือ2ประเทศนี้คือช่างไม่ยี่หระในการพูดถึงฮิตเลอร์จริงๆนะครับ ก็ ระวังระวังกันหน่อยนะครับถ้าจะล้อเล่นเรื่องอะไรสักอย่างก็ลองล้อกันเล่นด้วยบุคคลอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเอาฮิตเลอร์มาเป็นเครื่องมือล้อเล่นเฉพาะในกลุ่มเล็กๆที่ไม่รั่วไหลก็อาจจะพอได้นะแต่ เมื่อไหร่พลาดหลุดออกไปในวงกว้างเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาเปล่าๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ